วันแรกที่เราขายเราผลตอบรับคือมันไกลมาก คนแห่มาจากไหนไม่รู้อะเยอะมาก จากปกติเราขายได้วันหนึ่งวันละประมาณสองร้อยกว่าแก้วที่อโศกอะครับเราขายทุกวันวันหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกว่าแก้ว พอเข้าวันที่สองคนก็ยิ่งแห่ขึ้นมาก็รอนานพอรอนานมันก็ทำให้เป็นจุดสนใจ เป็น makeup artist กันประสบวิกฤตอะตอนช่วงของโควิดงานเรามันขึ้นกับพวกงานสายบันเทิงโดยตรงเลยทุกอย่างมันโดนยกเลิกหมดเลยเราก็เลยมองกันดูว่าจะทำอะไรดีที่มันจะขายได้ก็เลยลองดูว่าเป็นนมตราหมีปั่น
คิดกันกี่คน
คิดกันก็อยู่กันสองคนอะไรคุณพี่
สองคนคิดกันสองคน
คิดกันสองคนวันแรกที่เราขายเราผลตอบรับคือมันไกลมากวันแรกที่ขายทุกอย่างจะไม่ใช่แบบนี้นะจะมีแค่โต๊ะตัวเดียวแล้วก็เอาผ้าปูแล้วหลังจากนั้นก็วางของวางอะไรกันแบบง่ายๆวันที่สองคนแห่มาจากไหนไม่รู้อะเยอะมากอะ
อ่า
จากปกติเราขายได้วันหนึ่งวันละประมาณสองร้อยกว่าแก้ว พอเข้าวันที่สองก็กระเถิบขึ้นมาประมาณสามร้อยกว่าแก้วคนก็ยิ่งแห่ขึ้นมาก็รอนานพอรอนานมันก็ทำให้เป็นจุดสนใจคนก็เริ่มทำคอนเทนต์กันว่าคุณกินนมตาหมีเนี่ยร้านเนี่ยที่สาขาอโศกอ่ะนานสุดกี่ชั่วโมง
อ่า
ฉันไปกินมารอประมาณหกชั่วโมงกับสี่แก้วที่สั่งพอได้กินแล้วมีความรู้สึกว่าฟินมากอร่อยมากคุณเคยรอใครนานที่สุดกี่ชั่วโมง ครั้งแรกที่เราไปขายแล้วคือเราไม่รู้เราก็ใช้เป็นแบบแบรนด์โลโก้เขาเลยพอเราขายอ่ะ ผลตอบรับมันก็คือกลับมาคือแบบ คนก็นึกว่าเราอ่ะมาจากนมตาหมีเราเป็นคนยุคใหม่เนาะ
อ่า
เราก็เลยโทรไปถามเขาปรึกษาโทรไปสารภาพเขาว่าพี่หนูขายนมตาหมีแล้วหนูใช้เป็นแบรนด์แบรนด์โลโก้อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไหมมันผิดกฎหมายไหมเขาก็มีฝ่ายกฎหมายเขาก็ตอบคุยกับเรามาว่าเออจริงๆอ่ะมันทำได้แต่ว่าพี่ว่ามันไม่เหมาะสมเขาก็เลยแนะนำเราบอกว่าเออถ้าถ้าอย่างนั้นลองเปลี่ยนเป็นโลโก้เป็นของเราเองไหม
อืม
อาจจะทำให้มันเหมือนหรือคล้ายๆก็ได้หรือใช้วิธีการการทำอย่างไรก็ได้ให้ ให้ให้คนจดจำได้มันก็เลยเป็นสิ่งเริ่มต้นที่เราเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นเลย
ที่ที่โชคชัยสี่ซอยยี่สิบสองเนี่ยอ่า
อ๋ออันนี้มีเป็นแบบนั่งทาน
อ่า
ยำเย็น
ถ้าต่างจากที่อื่นก็คือหนึ่งเราได้ทำเลที่ที่มีพื้นที่ที่กว้างแล้วก็มีโต๊ะรับรองให้ลูกค้าได้นั่ง
อ่า โอเค
มีบริการการเสิร์ฟน้ำชาเพื่อให้บางลูกค้ากินนมไปแล้วรู้สึกแบบเลี่ยนเงี้ยก็จะกินน้ำชาตาม
น้ำชาอร่อยเอามาจากไหน
จริงๆแล้วน้ำชาเราไม่รู้เลยนะว่าอร่อยมันเป็นชาที่เรามีอยู่แล้ว
อ่า
เราเคยไปซื้อมาเวลาไปเที่ยวประเทศจีนอะไรเงี้ยคือซื้อมาเราก็ซื้อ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 มาเยอะคือมันเป็นของฝากจากที่นู่นอยู่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
เราก็เก็บมาเก็บมาจนไม่เคยเอามาใช้เลยเราเป็นคนไม่กินชาเราก็เราไม่รู้ว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไงถ้าให้ถามว่ายี่ห้ออะไรตอนเนี้ยคือนั่ง search สุดพลังเลย search เพื่อแบบเพื่อสั่งยี่ห้อนั้นกลับมาหารูปหาอะไร
อ๋อ
เราก็ไม่คิดว่าวันมันจะมาเป็นประโยชน์กับเราวันนี้เลย
ก็คือถ้าใครจะมาก็ต้องรีบมาเดี๋ยวชาหมด
แต่แต่เตรียมหาแล้วแหละเตรียมหาดูแบบหลายๆที่ว่าแบบว่าเออมีชาแบบตัวไหนที่มันมันโอเค
นี่มายังไงเอ่ย
ขนมปัง ขนมปังอ่ะเพิ่งมาขายที่นี่ครับ
อ๋อ
จริงๆเราได้ได้ได้คำแนะนำจากลูกค้าว่าเออเออถ้ามีนมแล้วมันควรที่จะมีขนมปังด้วยเอกลักษณ์ที่ทำไมร้านเราถึงขายดีถึงมียอดขาย ได้มากเมนูพิเศษจริงๆใช่ไหมสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาทานที่ร้านนะอยากให้แนะนำรส รสสี่รสชาติหลักที่เป็นเป็นรส
สามสามก็ได้
รสที่เราขายดีที่สุด
อ่ะ
ก็คือจะมีรสธรรมชาติธรรมชาตินั่นคือเป็นนม original หลังจากนั้นก็เป็นนมรสน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็จะมีความหวานนิดนึงไม่ก็ไม่ถึงกับหวานมากแล้วก็รสมอลต์ แล้วก็รสคาราเมลสี่รสชาติธรรมชาติก็คือเป็นแบบ original เลยเป็นรสจืดเราจะไม่ได้ใส่เป็นพวกนมข้นหรืออะไรเลย กับอีกแบบหนึ่งคือรสกลมกล่อมก็จะมีนมข้นขึ้นมาอีกนิดนึงก็ทำให้ให้รสชาติแบบถูกปากคนไทยมากขึ้น
แวบแวบแรกที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นนมตราหมีปั่นแวบแรกที่
แว็บแรกเหรอ
คิดชื่อนี้ขึ้นมา
จริงๆแล้วมันเกิดจากหนูเป็นคนชอบกินน้ำ ที่มันมีความข้นหนืดอะไรเงี้ย
อ่า
ชอบกินปั่นหนูหนูไม่ชอบกินที่น้ำไปใส่น้ำแข็งอย่างเดียวเหมือนน้ำเทน้ำชงเงี้ยหนูชอบหนูชอบเป็นคนที่กินน้ำปั่นหรืออะไรที่มันปั่นทั้งหมดเลย
อ่า
ชอบกินนมด้วยมั้งพี่หนูชอบกินนมเปรี้ยวนมจืดทุกชนิดพอมันเจอวิกฤตหนูก็เลยแบบอันนี้แหละมั้งเนี่ยปั่นมันคงจะกินกันได้แล้วคน
มันคงจะง่ายๆอะไรเงี้ย
คงจะง่ายๆคนน่าจะชอบกินเหมือนเรากิน เพราะว่าอย่างน้อยนมมันก็กินได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ยไงพี่มันกินได้ทุกช่วงอายุเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็มาเปลี่ยนรูปแบบให้มันให้มันดูทันสมัยขึ้นเพื่อเพื่อเข้าถึงวัยรุ่น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมต้องเป็นนมตราหมี
หนึ่งนมนมหมีอ่ะเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาพี่เพราะว่าหนูเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆนมหมีรสชาติการ sterilize ในกระป๋องของเขาอะรูปแบบแพ็กเกจเขามันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็กลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัสมันมันดีกว่ามันมีความหอมมันอะไรก่อน
มันมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนนมอันอื่น
อืมเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ มีมีชื่อมีมีชื่ออื่นที่คิดมาก่อนไหม
นมตาหมีปั่นเนาะ เราขายตามสิ่งที่เราทำก็คือนมตาหมีปั่นเราก็ใช้แบบนั้นเลย
เออ ก็อยากให้ลูกค้าว่าว่าขายอะไร
อ่า
อย่างที่อโศกอะครับเราขายทุกวันวันหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกว่าแก้ว
อ่า
แล้วเราต้องซื้อแก้วทุกวันเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแก้วกระดาษซึ่งไม่เหมือนกับร้านอื่นด้วยเมนูต่างๆก็คือคิดเองทั้งหมดเลย
ไม่ของพี่
แต่ว่าจากจากนมตาหมีอะเบสหลักๆสำคัญเลยอะก็จะมีนมธรรมชาติ
อ่า
รส original แล้วก็รสน้ำผึ้งแล้วก็รสมอลต์ตัวเป็น
รถเมา
base หลักๆหลักแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะแตกมาเป็นรสที่เราจะทำเอง
เบสก็คือนมตราหมี
ใช่อันนี้คือเอกลักษณ์ของร้านเราร้านนี้รสชาติการเสิร์ฟการแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับไม่เหมือนที่อื่นจุดแรกเลยคือวันแรกที่ไปขายอ่ะผลตอบรับคือคนมาซื้อเยอะคนมาซื้อต่อคนนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณแปดถึงสิบสองแก้วต่อคนนะ
อ่า ต่อคน
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบคนกำลังแชร์กันในในทวิตเตอร์มันติดทวิตเตอร์อันดับแปดของวันวันที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ละตั้งแต่วันวันที่เราแบบขายกันแรกๆเลยแล้วหลังจากนั้นคนก็แห่มาซื้อพวกหน้าต่างๆที่พี่เห็นนะว่าเราใส่เป็นพวก
อ่า อ่า
น้ำผึ้งหน้ามอลหน้าอะไรเงี้ย
อ่า
เกิดจาก เวลาคนเขาซื้อหิ้วแบบแปดแก้วเก้าแก้วอย่างเงี้ยเราไม่รู้อะว่าว่าอันไหนมันคือรสชาติอะไร
เพราะนมมันสีเดียวกัน
นมมันสีเดียวกันเราก็พยายามจะหาจุดที่มันแบบเป็นจุด mark
อ่า
ว่าแก้วนี้มันคือรสมอลต์นะรสธรรมชาติรสน้ำผึ้ง
อืม
เราก็เลยหาเป็นเนี่ยเป็นเป็นวัตถุดิบต่างๆเอามาแต่งหน้าเลยทำให้มันให้รู้ว่าเออ mark ตัวนี้คือเป็นเป็นนมรสอะไร วันแรก สี่สี่รสชาติ มีรสธรรมชาติรสน้ำผึ้งรสมอลต์แล้วก็คาราเมล
พัฒนาการหลังจากวันแรก
พัฒนาการหลังจากวันแรกที่ขายไปสี่เมนูสี่วันแรกคือเราขายอ่ะเราจำได้แล้วว่าลูกค้าคนเดิมถ้าเข้าวันที่ห้าแล้วลูกค้าจะมาซื้อเนี่ยมันจะต้องวนเวียนอยู่กับสี่รสชาติต่างๆเราอยากได้ลูกค้าที่ที่เขามากินมากกว่าสี่รสชาติอย่างเช่นถ้าเรามีแปด แปดเมนูใช่ไหมครับลูกค้าคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมากินประประมาณแปดวันทุกลองทุกรสชาติเลย
อ่า
เราก็จะได้ลูกค้าเยอะขึ้นมากกว่าเดิม ก็เลยทำให้พัฒนาให้เรามีเมนูมากขึ้น จากสี่รสชาติแรก
เวลาเปิดปิดที่โชคชัยสี่
เวลาเปิดปิดเอาตั้งแต่เช้าก่อนถ้าอย่างเป็นวันตอนเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเปิดที่อโศกตอนหกโมงเช้า
หกโมงเช้าถึงบ่ายสอง
จนถึงบ่ายบ่ายสอง
บ่ายสองครึ่ง
หลังจากนั้นน่ะก็จะเป็นที่โชคชัยสี่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
ถึงอาทิตย์
ตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
ทุ่ม
จนถึงประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แล้วก็ถ้าอย่างเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเปิดที่จตุจักรอยู่ประตูหนึ่ง
เวลา
เวลาตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดโมง
เอ็ดโมง
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่ม
ที่โชคชัยสี่นี่แหละถ้าวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เปิด
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์อาจจะเลทนิดนึงจากปกติตั้งทุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นประมาณสักเกือบสองทุ่มเพราะว่ารอรอจาก ที่จตุจักรเก็บมาแล้วก็เราก็จะมาที่นี่